สี่หกสี่ศูนย์สองพันห้า สองพันห้ามาอือหือรัวๆเลยหน้าม่วงมา สี่พันสี่ เอาละผมจัดไปหน้าเขียวโอ้โห เจ็ดหมื่นแปดพันไปดิครับผมโอ้โห เอาละครับผมแสนเจ็ด
คำเตือนวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้มีอายุไม่เกินสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมวันนี้จัดทุนไปฮะสามหนึ่งศูนย์เดี๋ยวเราจะมาจัดกันสักตาละยี่สิบนะครับแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปกันเลยดีครับผมวันนี้ฮะ สาวถ้ำของเราจัดหน้าเขียวมาก่อนเจมาก่อนเลยฮะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณสอง เอาละครับตอนนี้ไปดูกันต่อครับผมโอ้โหมาแล้วฟรีจัดมาหนึ่งสาวถ้ำมาหนึ่งโอ้โหฟรีจัดมาอีกหนึ่งครับผมหน้าแดงมาโอ้โหสิบมาก่อนเลย สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ครับผมโอ้โหแล้วคิงก็มา สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ คูณสามเอาละฮะเจมา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่ไปเลยครับผมเอก็มาสาวถ้ำก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเอาสี่สิบสี่ สองสองศูนย์ก็มาจัดไปสาวถ้ำบวกหน้าเขียวมาอีกโอ้โห สามพันเก้า หน้าแดงมาสี่แล้วฟรีจัดมาหนึ่งอีกโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ไปครับผมต่อเนื่องไปเลยโอ้โห สี่พันสามร้อยไปก่อนเลยฮะไม้นี้เอาละฮะ มาอย่างนี้ครับผมขยับจัดไปเลยฮะสุดซอยไปเลยครับผมสุดซอยตาละสี่ร้อยไปเลยฮะมาขนาดนี้ต้องจัดให้หนักครับผมมาแล้วตอนนี้ไปครับผมโอ้โหแล้วฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่ไปเลยรัวๆไปเลยครับผมโอ้โหจัดไปฟรีสิบดีครับผมโอ้โห ไปดีฮะต่อเนื่องกันไปเลยครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้สาวถ้ำของเราจัดตึงทุกดอกตึงทุกไม้อีกแล้วโอ้โหสองสี่ศูนย์คูณสี่ร้อยยี่ก็มาสี่แปดศูนย์ก็มีเอาแล้วฮะเจ็ดสองศูนย์ตามมาติดคูณหกไปก่อนฟรีฟรีเหลือแปดครับผมเหลือเจ็ดฮะรัวๆไปเลยฮะหน้าม่วงมาหรือเปล่าหน้าม่วงไม่มาหน้าม่วงไม่มาจัดไปดีครับผมโอ้โหหน้าม่วงไม่มาคิงมาก่อนเลยพันเก้าโอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้หน้าแดงมาอีก จัดไปสาวถ้ำสาวถ้ำฟรีเหลืออีกสามเหลืออีกสามคูณแปดไปก่อนโอ้โหแล้วตอนนี้ไปครับสิบมาพันเก้าสองศูนย์อีกแล้วคูณสิบไปก่อนฟรีเหลืออีกสองโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามโอ้โห จัดไปอย่างนี้โอ้โหเอาแล้วครับผมลุ้นสุดตัวครับผมมาแล้วนี้ไปนี่ครับจัดไป สี่พันแปด สี่พันแปด คูณสิบสองคูณสิบสี่ไปก่อนฟรีครั้งสุดท้ายหน้าเขียวมา แปดหมื่น กว่าเลยโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับผมรัวๆเลยฮะรัวๆกันเลยครับผมโอ้โหเปียงสุดท้ายฮะจัดกันไปอย่างนี้ครับผมโอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้ไปครับยาวๆฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปแล้วฮะ ยาวๆไปครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไปแล้ว สองหมื่น หรือเปล่า สองหมื่น ไปเลยครับผมโอ้โหยาวๆรัวๆกันไปเลยฮะรัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่แล้วตอนนี้ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน โอ้โหเอาแล้วฮะหน้าเหมือนซาลาเปามากเลยครับผมตอนนี้ เก้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ โอ้โหแล้วครับตอนนี้ไปครับผมจัดกันไปฟรีครั้งสุดท้ายโอ้โหอย่างนี้ไปต่อเนื่องกันเลยโอ้โห เจ็ดหุ้ยเก้าหมื่นสี่แปดร้อยโอ้โหว่าแล้วครับผมตอนนี้ไปฮะรัวจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยครับผมโอ้โหไปครับต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปเลยครับยับยับกันไปเลยครับวันนี้โอ้โหอาเจมาอีกร้อยยี่ร้อยยี่คูณสองสาวถ้ำของเราจัดหนักโอ้โหแล้วครับผมฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งหน้าแดงมาหนึ่งหน้าเหลืองมาหนึ่งโอ้โหตอนนี้หน้าเขียวมาหรือเปล่าหน้าเขียวไม่มาครับผมจัดมาอย่างนี้โอ้โห เอานะฮะ ไปครับต่อเนื่องหน้าแดงมาโอ้โหฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งอ้าวไปดิครับยาวๆครับยาวๆครับรัวๆกันไปเลยครับผมตอนนี้โอ้โหอ้าวไม่มาจัดไปอย่างนี้ไม่มาครับผมไปดิฮะรัวๆไปคูณหนึ่งไปก่อนคูณหนึ่งไปก่อนโอ้โห คูณหนึ่งไปก่อนฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งสาวถ้ำมาหรือเปล่าสาวถ้ำไม่มานะฟรีมาหนึ่งมาสองหน้าเหลืองมาหนึ่งหน้าแดงมาหนึ่งอ้าวสาวถ้ำมาหนึ่งโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับจัดกันไปแบบนี้โอ้โห ไปฮะรัวๆสองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์คิงมาแปดร้อยแปดร้อยฟรีอือหือเอาละผมจัดไปจัดไปคูณสี่หกสี่ศูนย์สองพันห้าสองพันห้ามาอือหือรัวๆเลยหน้าม่วงมาสี่พันสี่เอาละผมจัดไปหน้าเขียวโอ้โหเจ็ดหมื่นแปดไปดิครับผมโอ้โห เอาละครับผมแสนเจ็ดโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้ไปรัวๆเลยฮะอือหือหัวจะปวดหัวจะแตกกันนะครับตอนนี้โอ้โหไปแล้วฮะรัวๆมาหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าไปแล้วหมื่นหกไปแล้วครับผมโอ้โหหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดหมื่นแปดโอ้โห รัวๆกันไปเลยฮะตอนนี้หูสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับผมยาวๆนะฮะสามหมื่นสี่หมื่นแปดหมื่นหกไปดีครับผมอืมแหม เอาแล้วบนนี้แปดหมื่นหกเก้าร้อยหูต่อเนื่องกันไปเลยต่อเนื่องกันไปเลยรัวๆไปเลยครับผมรัวๆฟรีมาหนึ่งมาสองสาวถ้ำของเราจัดหนักโอ้โหตอนนี้บวกมาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแล้วโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้ไปรัวๆไปเลยยาวๆครับ ชิวๆกันไปเลยครับผมชิวๆกันไปเลยฮะโอ้ยเก้าหกศูนย์อีกแล้วคูณสองโอ้โหหน้าม่วงมาอีกสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้ไปครับผมต่อเนื่องกันไปเลยยับยับกันไปเลยครับผมหกพันเก้า เจ็ดพันหกก็มาคูณห้าไปก่อนครับผม เอาแล้วตอนนี้ไปครับผม หายใจหายคอไม่ทันครับผมเหนื่อยเลยฮะตอนนี้ไปรู้แล้วโอ้โหหมื่นหนึ่งแล้วหมื่นหนึ่งไปก่อนหมื่นหนึ่งไปก่อนโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับผมโอ้โห สำหรับวันนี้นะบวกมาแล้วผมตัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับบวกมาหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ